โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะ อยู่กับผม Pon TripleP ครับ ตอนนี้รถที่อยู่ข้างหลังผมนี่ก็คือฝูง Honda CR-V โฉมใหม่ All New ครับ เพิ่งเปิดตัวหมาดๆในงานมอเตอร์โชว์เลย แล้วก็สัปดาห์นี้เราได้รับเกียรติจากทาง Honda Automobile ครับ บินมาถึงเชียงใหม่ทดสอบมันทั้งสองขุมกำลังเลยก็คือทั้งตัว e:hev แล้วก็ Turbo เดี๋ยวจะเป็นยังไงกันบ้าง ซึ่งผมจะเริ่มขับที่ตัว e:hev ก่อน แล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังกันครับ ก่อนอื่นครับ เดี๋ยวผมพามาดูรูปลักษณ์ภายนอกคร่าวๆกันก่อนแล้วกันนะ อย่างที่เพื่อนๆหลายคนคงเห็นกันไปแล้วตอนเปิดตัวนะครับว่า CR-V โฉม All New ใหม่เนี่ยเขาจะมีการปรับรูปลักษณ์ดีไซน์ใหม่ ซึ่งจะใหญ่ขึ้นกว่าตัวโฉมเดิมในทุกมิติทุกด้านเลยครับ อ่าอันนี้เป็นพื้นฐานเลยเนาะ แล้วก็ จุดเด่นคือการที่เขาใช้ไฟแบบ Full แอล อี ดี ซึ่งจะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ Sequential ครับ แล้วก็กระจังหน้าขนาดใหญ่ที่เป็นสีดำมาพร้อมโลโก้ RS ในรุ่นท็อปคันนี้ครับที่เป็นตัว e:hev RS โลโก้ H Mark ครับผมก็จะเป็นกรอบสีฟ้านะ เพื่อบ่งบอกให้รู้ว่าเป็นขุมกำลัง e:hev แล้ว และที่หลายคน โอ้โห รอคอยมานานครับ นั่นก็คือระบบ sensing ที่มาพร้อมกับกล้องมองภาพแบบ สามร้อยหกสิบ องศาครับ Honda ให้มาแล้วใน CR-V เป็นรุ่นแรก อันนี้ต้องบอกปรบมือเลย ไล่มาดูด้านข้างกันบ้างครับ ด้านข้างนี่ up size ล้อครับผมขึ้นมาถึง สิบเก้า นิ้วเลยนะ เพราะว่าเอ่อตัวเก่าเนี่ย หรือหลายรุ่นของ Honda เนี่ยครับ จะให้ล้อใหญ่สุดเนี่ย มันจะอยู่ที่ สิบแปด นิ้ว ซึ่ง All New CR-V นี้ให้มาถึง สิบเก้า นิ้วเลยครับ แล้วก็ล้อเนี่ยก็จะเป็นสีแบบรมดำเลย สายยาง สองสามห้า ห้าห้า ขอบ สิบเก้า ยางที่ให้มาถือว่าเกรดดีเลยนะ เป็น Latitude Sport สาม ครับผม ลองมาดูมุมมิติด้านข้างตัวรถกันครับ ตรงนี้เนี่ยผมยังแอบรู้สึกว่าขาดขาดไปนิดหนึ่งนะ ถ้าชายสเกิร์ตเนี่ยเขามีการตัดสีดำทางด้านล่างอีกสักหน่อยหรือแบบว่า กรอบประตูเนี่ยครับที่เห็นนะฮะ มันจะเป็นสีโครเมียมนะ เลยดูแบบลุค RS อะผมอยากให้มันตัดเป็นดำเพื่อจะได้ให้มันดูดุดูสปอร์ตมากกว่านี้อีกสักหน่อย ส่วนทางด้านบนครับผม ทางด้านบนเนี่ยจะเป็นเสาอากาศครีบฉลามทำเป็นสีดำ แล้วลืมบอกไปก็คือตัว หลังคาครับที่เป็นซันรูฟตรงนี้ครับ ก็จะ ถือว่าใหญ่พอสมควรเลยนะ ตั้งแต่ตำแหน่งผู้โดยสารตอนหน้ามาจนถึงผู้โดยสารตอนหลังครับ อ่ะที่บั้นท้ายครับเป็นไฟแบบ Full แอล อี ดี เช่นเดียวกัน ตรงฝากระโปรงท้ายมีโลโก้ RS พร้อมกับบ่งบอกว่าเป็นขุมกำลัง e:hev ส่วนฝั่งซ้ายครับ ก็มี emblem ชื่อรุ่น CR-V พร้อมกับบอกว่าเป็นรุ่นขับเคลื่อน all wheel drive ขับเคลื่อน สี่ ล้อ แล้วก็ชายสเกิร์ต บั้นท้ายด้านล่างครับ ตัว กรอบครอบท่อไอเสีย เป็นโครเมียม ทรงเหลี่ยมทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา ตรงปลายตรงนี้ครับก็คือมีทำเป็นลักษณะคล้ายๆคีบ diffuser สั้นๆนะ แต่อย่างที่ผมบอกไปว่า พอทำเป็นสีแดงแล้วอ่ะ มันเลยดูกลืนไปสักนิดหนึ่ง ซึ่งผมอยากให้มันดูตัดดำเพิ่มเติมสักหน่อย เพราะดูอย่างตรงนี้ครับ สปอยเลอร์หลังคา อ่ะ มีตัดดำแล้วครับ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามฮะ ตรงนี้จะอยู่ทางด้านบนมีให้ โอเค ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับรูปลักษณ์ภายนอกของตัว All New CR-V เดี๋ยวขอพาเปิดประตูมาดูภายในห้องโดยสารกันต่อครับ ภายในห้องโดยสารเนี่ยก็ต้องบอกว่า เรา ดูแล้วดีไซน์เขาก็จะคล้ายๆกับตัว Civic เอฟ อี ตัวโฉมปัจจุบันล่าสุดนะครับ จากนี่เลย บริเวณตัวคอนโซล ทางด้านหน้าครับ ที่เป็นช่องคล้ายๆแบบรังผึ้งพวกนี้ครับ แล้วก็ปุ่มปรับแอร์ที่เป็นก้านบิดหมุนโยกได้แบบ แทบจะ สามร้อยหกสิบ องศาแล้ว แล้วก็หน้าจอทัชสกรีน เก้า นิ้วครับ ก็เรียกว่ายกมาจากตัว Civic ทั้งหมดเลยก็ว่าได้นะครับ ในเรื่องของงานดีไซน์ต่างๆ ตัวพวงมาลัยเองเอ่ยก็เช่นเดียวกัน มาตรวัดครับที่เป็นมาตรวัด สิบ นิ้ว จอสี ที เอฟ ที ก็ แบบเดียวครับที่ยกมาจาก Civic เอฟ อี เพราะเราต้องเข้าใจก่อนว่า Honda CR-V ตัวนี้ Civic เอฟ อี เนี่ยถือว่าเป็นรถ Generation ใหม่แบบเดียวกันทั้งสิ้นครับ ดังนั้นปุ่มปรับอะไรต่างๆ อันนี้ก็คงไม่ต้องพูดกันเยอะคงเห็นกันคุ้นชินอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของเอ่อที่เป็นมือหมุนปรับ ด้านล่างก็จะ มี wireless charger มาให้ หนึ่ง ตำแหน่งตรงนี้ครับ แล้วก็มีช่องจ่ายไฟทั้ง ยู เอส บี Type C Type A สิบสอง โวลต์ ตำแหน่งคันเกียร์ พี อาร์ เอ็น ดี แล้วก็ B นะครับ อ่า คันนี้เป็น ขุมกำลัง e:hev นะ มันจะไม่ใช่ตำแหน่งเกียร์ S จะเป็นตำแหน่งเกียร์ B แล้วก็มีตัวปุ่มปรับ Drive Mode ครับ ซึ่งสามารถปรับได้ สาม รูปแบบ Sport Normal แล้วก็ Econ อ่ะซึ่ง Econ เนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์ใบไม้ติดขึ้นมา ตรงนี้จะเป็นปุ่ม Hill Descent Control และแน่นอนครับเป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็มีปุ่ม Auto Brake Hold มาให้ ถัดลงมาเป็นตำแหน่งวางแก้ว สอง ตำแหน่งด้วยกันนะครับ และก็มีตัว กุญแจมาให้กุญแจ keyless ซึ่งจะมีกุญแจแบบเรียกว่า เหมือนตัว Civic เอฟ อี อะครับ ที่เป็นกุญแจแบบ Smart Card ด้วยนะครับ บางๆ อ่ะอันนี้คือเป็นเป็นดอกกุญแจ keyless ปกติ จุดที่ผมชอบเลยคืออะไรไหมฮะนี่ ที่เท้าแขนใน CR-V เนี่ยโอ้ให้มาแบบ ใหญ่สะใจมากๆเลยคือถ้าทั้งผู้โดยสารแล้วก็คนขับอะครับ เท้าแขนไปพร้อมๆกันเนี่ยคนตัวใหญ่ผมว่ายังเท้ากันได้สบายอยู่เพราะตำแหน่งเขาใหญ่มาก เปิดลงมาก็อื้อหือนี่ครับ กว้างขวางใหญ่วางของได้แบบ เยอะอะครับ กล่องทิชชู่นี่วางได้หลายกล่องซ้อนกันแน่นอนเลย แล้วมี ตรงนี้มาให้ด้วยนะ เป็น ไฟส่องช่องเก็บของด้วย แต่ว่าเท่าที่ดูอ่ะแน่แน่นอนครับ ด้วยความที่มันใหญ่มากเนี่ยทำให้ไม่สามารถสไลด์เดินหน้าถอยหลังได้ มาดูที่แผงประตูตรงนี้กันครับ การตกแต่งเนาะ trim เนี่ยเขาก็จะเป็น trim สีเงินอลูมิเนียม ซึ่ง ดูให้ความหรูหราแล้วก็สวยงามตัดกับสีดำได้เป็นอย่างดี ในรุ่น Top RS คันนี้ครับ ให้ Memory Seat มา สอง ตำแหน่งด้วยอ่ะพวงมาลัยทรง สาม ก้านแบบเดียวกับ Civic เอฟ อี ตามที่ผมบอกเนาะก็มีในส่วนของตัวปุ่ม Multi Function ควบคุมเครื่องเสียงการโทรออกอะไรต่างๆครับ ด้านขวาก็เป็นพวก Adaptive Cruise Control แล้วก็แป้น Paddle Shift ที่ให้มาตรงนี้ครับสำหรับขุมกำลัง e:hev ก็เอาไว้เพิ่มในส่วนของตัวเบรก Regen นั่นเอง สำหรับรถคันนี้ครับจะให้ไฟแบบอัตโนมัติ เปิดปิดอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ ที่ปัดน้ำฝนครับก็ให้แบบอัตโนมัติเช่นเดียวกันพวงมาลัยปรับได้ สี่ ตำแหน่ง แต่ก็ใช้มือโยกอยู่นะครับ ไม่ใช่ปรับแบบไฟฟ้า ชุดมาตรวัดครับ ก็อย่างที่บอกนะว่าเราสามารถควบคุมการแสดงผล ได้ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นหน้าจอแบบสี ที เอฟ ที ครับ ทางฝั่งซ้ายนี่ก็สามารถเลื่อน ปรับดูเรื่องของการเชื่อมต่ออะไรต่างๆได้ครับ แล้วก็ตรงนี้จะบอกในส่วนของเปอร์เซ็นต์ power ที่เวลาเราขับแล้วก็ชาร์จเวลาที่แบบเราเบรกหรือยกคันเร่ง ส่วนทางด้านขวาครับก็เป็นตัวบอกความเร็ว แล้วก็จะแสดงผลแบบ เอ็ม ไอ ดี ทั้งเรื่องของอัตราสิ้นเปลือง น้ำมันในถังคงเหลือวิ่งได้ระยะทางเท่าไหร่ บอกสถานะในส่วนของตัวระบบส่งกำลังนะครับว่ามีแบตเตอรี่เครื่องยนต์ ส่วนไหนทำงานอะไรยังไง แล้วก็มี Head Up Display ด้วยนะครับ คันนี้ไม่แน่ใจว่าแสงสะท้อนจะเห็นหรือเปล่านะครับ ให้ Head Up Display มาด้วย ตรงนี้ฮะ ปุ่มคาเมรา พอกดเข้าไปครับปุ๊บ แน่นอนแสดงภาพแบบ สามร้อยหกสิบ องศามาให้แล้ว อ่ะเดี๋ยวนะต้องกดดูปรับครับไม่สามารถแบบ ทัชแล้วก็เลื่อนดูได้นะก็จะบอก อันนี้คือเป็นภาพจากมุมสูงส่วนตรงนี้ครับก็จะแสดงผลจากตัวกระจกมองข้างซ้ายแล้วก็ด้านขวา อันนี้ก็คือมุมของกล้องมองภาพด้านหลังซึ่งเราสามารถขยายแบบเต็มหน้าจอได้ ให้มาแล้วเพราะหลายคนอยากได้ใส่มาตั้งนานในตัว Sensing นะครับ CR-V ถือเป็นโมเดลแรกของ Honda ที่ใส่กล้อง สามหกศูนย์ มาให้เป็นที่เรียบร้อย ด้านบนครับมีช่องใส่แว่นตาให้แล้วก็ สามารถเปิดในส่วนของซันรูฟได้นะซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นผ้าใบ ปิดแล้วก็นี่ครับยกเปิดซันรูฟได้เลย สำหรับตัวเบาะครับผมเบาะเนี่ยก็ถือว่าใหญ่พอประมาณนะจากที่ผมได้ลองนั่งดูแล้วการตกแต่งวัสดุหนังครับก็จะเป็นหนังรูแบบนี้และเดินด้ายสีแดง เพื่อให้รับกับรุ่นนี้ที่เป็นตัว RS ครับดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ ในรุ่นท็อปคันนี้ครับให้เครื่องเสียงมาเป็นของ Bose ด้วยโดยตัวลำโพงในรถคันนี้จะมีสูงถึง สิบสอง ตำแหน่งด้วยกันเลยครับ มาเปิดดู พื้นที่เก็บสัมภาระทางด้านท้ายกันบ้างครับ ในคันนี้ฮะ e:hev เนี่ยมันจะมีแบบ ห้า ที่นั่งเพียงเท่านั้นนะครับไม่มีตัว เจ็ด ที่นั่ง เจ็ด ที่นั่งจะมีรุ่นเดียวคือตัวที่เป็นขุมกำลังเทอร์โบ ต้องบอกว่าพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายรถครับถือว่ามีขนาดใหญ่ มากพอสมควรเลยฮะเราสามารถ วางของเข้าไปทั้งในแนวลึกแล้วก็แนวสูงได้แบบสบายๆเลยนะครับเนี่ยดูสิครับระยะ คือมันลึกมากๆแต่เท่าที่ดูเนี่ยมันจะมีติดในส่วนของตัว ซุ้มล้ออยู่หน่อยนะเพราะว่ารถคันนี้เนี่ยจะเป็น มอเตอร์ขับเคลื่อนสองตัวแล้วก็ เป็นแบบขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยจึงอาจจะทำให้เสียพื้นที่ ในการวาง ทะแยงด้านยาว สักหน่อยครับสำหรับรถที่มีตัวเพลาขับเคลื่อนที่ล้อหลัง อันนี้เปิดขึ้นมาครับก็จะพบกับ ตัวชุดที่เติมลม นิดหน่อยครับอันนี้เอาไว้วางของเล็กๆน้อยๆ และนอกจากนั้นนะครับจะสามารถพับ เบาะลงได้แบบ หกสิบ สี่สิบ เพื่อขยาย พื้นที่เพิ่มอีกครับ ซึ่งจากที่ผมลองดูนะครับการพับเบาะ จะต้อง มาพับที่ตรงนี้ครับตำแหน่งที่เวลาเราเอนเบาะนั่นแหละกดปุ๊บทีเดียวครับสามารถพับราบลงได้เลย และคันนี้ฮะ ก็จะมี ระบบปิดฝาท้ายอัตโนมัติหากตัวกุญแจรถครับอยู่ไกลจากตัวรถนะครับ และไม่เพียงเท่านั้นมีระบบตัว kick sensor ด้วย ระวัง และตอนนี้ครับผมก็ได้ลองมานั่งที่เบาะตอนหลังแล้วครับอย่างที่บอกไปนะว่าในช่วงเช้าฮะเราจะเริ่มกันที่ตัวขุมกำลัง e:hev ก่อน แต่พื้นฐานของห้องโดยสารครับถ้าเป็นตัวห้าที่นั่งเนี่ยก็จะเหมือนกัน ตอนนี้ผมนั่งอยู่ในเบาะแถวสองครับซึ่งตัวตำแหน่งของเบาะทางด้านหน้านี่ก็ปรับให้แบบ ผมนั่งได้แบบสบายๆเลยนะฮะนั่งสามารถเหยียดขาได้สบายๆเลยซึ่งตัวผมเองเนี่ยสูงอยู่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนครับ เราก็จะพบว่าเรื่องของพื้นที่นีรูมอ่ะมันไม่มีปัญหาอยู่แล้วแหละอันนี้ก็เหลืออยู่ประมาณคืบกว่าๆแต่จุดที่ทำได้ดีและน่าประทับใจในเรื่องของการที่เขาเป็น full size เอส ยู วี ก็คือตัวตำแหน่งเบาะตรงนี้ที่ โอบรับมาถึงช่วงต้นขาได้ดีครับเพราะหลายคันเนี่ยเราจะพบปัญหาคือเบาะมันสั้นมากอย่างตัว ดับเบิลยู อาร์ วี ที่เพิ่งเทสมาเนี่ยคือเบาะมันสั้นมากแล้วทำให้ท่านั่งเนี่ยครับเราต้องนั่งแบบชันเข่าขึ้นมาเยอะมันก็จะไม่ค่อยสบายเท่าไหร่และอีกจุดหนึ่งคือ การเหยียดปลายเท้าเข้าไปครับ อย่าง CR-V เนี่ยฮะผมสามารถเหยียดปลายเท้าได้อย่างสบายๆเลยและเราจะรู้สึกว่า ช่วงเท้าเราไม่ อึดอัดในการที่มันไปติดกับตัวเบาะตอนหน้าสักเท่าไหร่ครับอันนี้ก็คือ ข้อดีของการที่เขาเป็น full size เอส ยู วี ซึ่งต้องบอกว่า CR-V All New Generation ใหม่เนี่ยครับ มิติของตัวรถเนี่ยเขาเพิ่มขึ้นในทุกด้านทุกมิติเลยอยู่แล้วนะครับดังนั้น ตัวเดิมอ่ะจากที่ผมเคยนั่งมันก็สบายอยู่แล้วล่ะตัวนี้ก็ยิ่งสบายยิ่งขึ้นอีกครับ ต่อมาพูดถึงเรื่องของ วัสดุพวกเบาะอะไรพวกนี้กันต่อสักหน่อยครับคือเบาะเนี่ยผมกลับรู้สึกว่า มันไม่ได้ดูนิ่มมากจนเกินไปนะครับแล้วก็ ไม่ได้รู้สึกแบบแข็งสักเท่าไหร่กับตัวเบาะหนังที่นั่งอยู่ตรงนี้แต่จุดที่ผมชอบเลยคือนี่ฮะ ตัวที่เท้าแขนครับคือมันใหญ่มากครับเนี่ยเพื่อนๆถ้าเรา ยกลงมาคือผมรู้สึกว่ามันกว้างมากๆ คือเท้าแบบใครแขนใหญ่ๆตัวใหญ่ๆเนี่ย เท้าได้แบบไม่ชนกันเลยนะ ทั้งผู้โดยสารฝั่งซ้ายฝั่งขวา แล้วก็มีช่องวางแก้วสองตำแหน่งเล็กๆตรงนี้ แต่ตำแหน่งของมันเนี่ยคือผมรู้สึกมันสบายมากๆครับ เรารู้สึกว่าเราไม่ต้องแบบ ยกไหล่สูงเกินไปหรือแบบไหล่ตกอะไรเงี้ย สามารถวางข้อศอกได้พอดี นะครับ คือตั้งฉากแบบกำลังดีเลย ส่วนที่เท้าแขนฝั่งประตู ผมรู้สึกว่า อาจจะไม่สบายมากสักเท่าไหร่ฮะ ก็คือตัววัสดุมันยังดู แข็งๆไปสักนิดนึง แต่ก็ยัง วางศอกได้แบบ เขาเรียกว่าไหลไม่ตกแล้วกันฮะ แล้วก็คือวางได้ไม่เต็มมากแต่ก็รู้สึกว่ามันไม่หลุดนะครับ และขึ้นมาดูบริเวณ headroom กันสักนิดหนึ่ง คือ headroom เนี่ยผมแอบรู้สึกว่า พอตกแต่ง เป็นวัสดุ ผ้าสีดำแบบนี้นะครับ แล้วมันเหมือนมันมีการ drop ตรงฝ้าด้านบนลงมาครับ เนี่ยฮะ คือมันจะมีไฟ แอล อี ดี อยู่ตรงนี้ แล้วก็มีตัว ซันรูฟขนาดใหญ่ครับ พอ drop ลงมา มันทำให้รู้สึกว่าแคบลงมาแล้วก็อาจจะดูอึดอัดไปสักนิดหนึ่งนะครับ แต่ถ้าถามว่าพื้นที่ headroom มันเป็นยังไงบ้าง สำหรับผมเองก็ตามที่ได้กล่าวไปฮะ ผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนเนี่ย ยังรู้สึกว่า เหลืออยู่ โอ้ เหลือๆครับ สบายเลยฮะเนี่ย ฝ่ามือกว่าๆเลย ดังนั้นใครแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ กว่าอะไรเงี้ย ผมว่ายัง ไม่มีปัญหาเท่าไหร่นะครับ เกี่ยวกับเรื่องอ่า ตัว headroom ว่าศีรษะจะไปกระแทก แต่ถ้าเกิดใครสูงมากๆระดับแบบ สักหนึ่งร้อยเก้าสิบหรืออะไรเงี้ย ก็ ก็อาจจะ เริ่มมี ต้องระวังกันสักหน่อยจุดนี้แล้วครับ แม้ว่าคันนี้จะเป็นแบบ ห้า ที่นั่งนะ ก็ยังสามารถสไลด์เลื่อน ปรับพื้นที่ เบาะตอนสองได้ครับ โดยการง้าง เนี่ยครับ แผ่นนี้ขึ้นมา แล้วก็เลื่อนขึ้นมาสุดได้เลย หรือเลื่อนสไลด์ไปสุดครับ เพื่อขยายในส่วนของพื้นที่เลกรูม ตรงนี้จะสามารถ พับเบาะ ได้ครับ ก็คืออ่าให้เอนขึ้นมา หรือว่าจะพับในตำแหน่งปกติ หรือจะเอนนอนไปเลยแบบนี้ครับ ก็จะได้องศาประมาณนี้ ถ้าใครแบบอยากจะนั่งสบาย เรียกว่าอยากนั่งหลับไปเลยครับ ก็สามารถปรับได้ ซึ่งอันนี้ก็ถือว่า เป็นข้อดีของตัว CR-V ในการปรับเอนตัวเบาะหลังครับ และเมื่อเปิดฝากระโปรงขึ้นมาครับ CR-V ใหม่นี้ให้มาเป็นระบบไฮดรอลิกเลยครับผมไม่ต้องมายกขึ้นแล้วก็หาตัว เสามาค้ำให้มันเมื่อยนะครับอ่ะเป็นระบบออโต้เลย ก็จะเจอกับขุมกำลังเครื่องยนต์ครับ ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ เป็น แบบ direct injection แล้ว ต้องบอกว่าขุมกำลังตัวนี้เนี่ยก็คือยกมาจากตัว Civic e:hev นั่นเองครับ ซึ่งเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เนี่ย มันจะเน้นเอาไว้สำหรับ ปั่นกระแสไฟให้กับมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัวนะ เพราะว่ามอเตอร์ สอง ตัวเนี่ยจะเป็นตัวขับเคลื่อนหลักครับผม โดยจะให้ กำลัง แรงบิดนะฮะสูงสุดออกมาอยู่ที่ สามร้อยสามสิบห้า นิวตันเมตร แล้วก็เคลมอัตราประหยัดน้ำมันสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบจุดแปด กิโลลิตร ก็ตอนนี้ผมขับตัว Honda CR-V e:hev จบไปแล้วนะครับ และเดี๋ยวจะสวิตช์ไปที่ตัว เครื่องยนต์เทอร์โบ ก็เดี๋ยวคุยถึงภาพรวมสมรรถนะของตัว CR-V e:hev กันก่อน คันที่เราได้ขับจะเป็นรุ่นท็อป RS ซึ่งก็ต้องบอกว่าสไตล์ของช่วงล่าง CR-V เนี่ยครับ เขาจะเน้นเรื่องของความนุ่มนวลนั่งสบาย ด้วยความที่เป็นตัว RS ครับ ให้ล้อใหญ่ถึงขอบ สิบเก้า นิ้ว แล้วก็แก้มยางอยู่ที่ ห้าสิบห้า ณ ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าเขาเติมลมยางเท่าไหร่นะ ผมรู้สึกว่า ช่วงล่างเนี่ยมันดูนิ่มจริง แต่มันก็ยังมีติดจังหวะตึงตังแข็งๆอยู่บ้างครับ ซึ่งคาดว่ามาจาก ตัวของไซส์ล้อไซส์ยางนี่แหละครับ นอกจากนั้น ภาพรวมสมรรถนะ ขุมกำลังเครื่องยนต์ของเขาแล้วก็สไตล์ของ handling พวงมาลัย อันนี้ยกมาจาก Civic e:hev เลย ซึ่งทำได้ดีงามมากๆในเรื่องของอัตราเร่งแล้วก็ handling ที่มันเฉียบคมเอามากๆครับ แล้วก็น้ำหนักพวงมาลัยอ่ะตึงมือแบบเรียกว่าตึงมากพอสมควรเลยเวลาที่เราเข้าโค้งครับ แล้วก็การคืนวงเลี้ยวอะไรต่างๆอ่ะดูดีจริงๆ อันนี้ผมชอบเลยนะเรื่องของ handling ส่วนตัว อัตราเร่งตามที่บอกไปว่าช่วงต้นทำได้ดี แต่ผมรู้สึกว่าช่วงความเร็วย่านแบบสูงๆไปหน่อยเนี่ยครับ มันจะเริ่มไหลช้าๆแล้ว พอดีผมได้ลองคลิป ผมได้ทดสอบครับ อัตราเร่งศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ที่จริงต้องบอกว่า ทางมันโล่งนะ ไหลไปถึงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเลย ก็เดี๋ยวเพื่อนๆลองเข้าไปดูในคลิปนั้นกันแล้วกันนะครับว่าอัตราเร่งมันขึ้นเร็วแค่ไหนครับ ที่ปุ่มตัว ไอ ทางด้านขวาบน และกลับมาที่ภาพรวมการขับขี่เพิ่มเติมกันอีกครับ จากที่ผมได้ลองเล่นในโค้งจังหวะที่แบบขาลงดอยนะ ผมอะขับขาลง เรารู้สึกว่าถ้าขับแบบคนปกติทั่วไปเข้าโค้งกันด้วยความเร็วแบบคือเบรกแล้วค่อยไหลเข้าก่อนเนี่ยครับ มันทำได้ ดี มากเลยแหละ ซึ่งผมเนี่ยก็มีอาการแบบเรียกว่าแกล้งตัวรถมันสักนิดหนึ่งนะครับ อยากจะรู้ในเรื่องของตัวระบบขับเคลื่อน เพราะว่าตัวคันนี้ฮะ รุ่นท็อปที่เป็นขับ all wheel drive อ่ะผมเข้าใจผิดนะ ตอนแรกนึกว่าขับเคลื่อนสองล้อ แล้วก็ค่อยมาถ่ายกำลังเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อแบบเวลาที่มันจับอาการเรียลไทม์อะไรพวกนี้ แต่ว่าในความเป็นจริงไม่ใช่ครับ ก็คือมันเป็น full time all wheel drive เลย จะกระจายกำลังครับ ทางด้านหน้า หกสิบ ด้านหลัง สี่สิบ และก็ถ้าเกิดมีอาการสลิปหรืออะไรเกิดขึ้น จะกระจายกำลังแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ ขึ้นมาครับตรงนี้ ซึ่งผมยังรู้สึกว่า รถมันติด under อยู่นะ อันนี้ต้องบอกก่อน คือแม้ว่าจะขับสี่แล้วแต่โดยภาพรวมแอบกระจายกำลังไปที่ทางล้อหน้ามากกว่า เลยยังรู้สึกว่ามันติด under อยู่ และถ้าเราใส่เข้ามากๆไปเนี่ยครับ ผมรู้สึกว่าจังหวะพวกระบบช่วยเหลือเข้ามาตัดการทำงานอย่าง traction control อะไรพวกเนี้ยยังดูจะช้าอยู่เหมือนกันนะครับ คือเอียดไปลั่นประมาณหนึ่งแล้วแล้วค่อยแบบยังค่อยเข้ามาตัดฮะจุดนี้ ก็เลยอาจจะต้องบอกก่อนว่าผมขับเข้าโค้งเกิน limit ที่คนปกติทั่วไปทำกันนะครับ เพราะเราอยากรู้ในเรื่องของ performance ภาพรวมไงว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็บอกไว้ก่อนนะครับ ไม่ใช่แบบให้ทุกคนไปทำตามนะ อันนี้แจ้งไว้คร่าวๆ คือถ้าขับแบบทั่วไปเบรกค่อยๆเข้าโค้งไปเนี่ย ต้องบอกเลยว่าช่วงล่างไม่มีปัญหา แต่พอขับเร็วแล้วก็โยนเข้าแบบที่ผมทำเนี่ย เราจะรู้สึกถึงอาการแบบโคลงตัวขึ้นมาให้เห็น เพราะว่าคือก่อนหน้าเนี้ยผมต้องบอกก่อนผมขับตัว ดับเบิลยู อาร์ วี อันนั้น setting มาแบบโอ้ช่วงล่างแบบแน่นออกติดแข็งเลยล่ะ แต่คันเนี้ยช่วงล่างมันจะแบบนิ่มๆ นั่งสบายตามสไตล์รถแบบ full size เอส ยู วี อยู่แล้วนะ มันจะเป็นประมาณนี้ เพราะฉะนั้นครับ ขับสบายถ้าทางราบ แต่ถ้าเล่นโค้งเนี่ยผมว่าอาจจะไม่ค่อยเหมาะแล้วต้องบอกเป็นอย่างนี้ แล้วก็ถ้าสับเลนเร็วๆอ่ะเอออันนี้ก็จะมีโยนแกว่งทางด้านข้างออกมาเหมือนกัน ซึ่งก็เลยดูย้อนแย้งกับตัวรถสักนิดนึงที่เขาตกแต่งเป็นตัว อาร์ เอส ในรุ่นท็อปคันนี้ครับ ยังติดแข็งจากอาการของตัวไซส์ล้อเขานะอ่ะก็ขอบอกเป็นประมาณนี้ก่อนแล้วกันครับ ภาพรวมสรุปอีกครั้งหนึ่ง e:hev คันนี้ผมประทับใจเรื่องของตัวขุมกำลังที่ยกมาจาก Civic e:hev อัตราเร่งตีนต้นอะไรพวกนี้ดีเลย แต่ช่วงกลางๆไปครับ ผมมองว่าตัวเทอร์โบทำได้ดีกว่าแล้ว แล้วก็ handling ที่ดีเยี่ยมของเขาครับ เรื่องของแป้นเบรกก็ทำได้ดีเช่นเดียวกัน
สรุปแล้วครับกับการขับ CR-V e:hev ซึ่งเป็นรุ่นท็อป RS โฟร์ Wheel Drive ครั้งนี้ ผมประทับใจในเรื่องของ performance การขับเคลื่อนจากขุมกำลังที่ยกมาจากตัว Civic e:hev แต่ถ้าเกิดใครไม่ซีเรียสครับ อยากได้ขุมกำลัง e:hev และประหยัดลงไปอีกประมาณแสนห้า ก็สามารถเอารุ่นรองท็อปครับ ก็คือ e:hev ES จะประหยัดน้ำมันกว่าด้วยการที่มันใช้ระบบขับเคลื่อน สอง ล้อ และแม้ว่าจะตัดออปชันอื่นๆไปสักหน่อย ผมก็มองว่ามันเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจครับ กับการได้รถ Full Size เอส ยู วี Generation ใหม่ ขุมกำลังไฮบริด ราคาประมาณหนึ่งล้านห้าแสนปลายๆ และเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมารีวิวตัวเทอร์โบให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกทีหนึ่ง ซึ่งก็จะเป็นรุ่นท็อปอีกเหมือนกันครับ อี แอล โฟร์ Wheel Drive เจ็ด ที่นั่ง ยังไงฝากติดตามที่ Channel Pon TripleP นี้ไว้ด้วยครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ